สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บัดดี้ สวัสดีด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ หอมกันหน่อยนะคะ ขอหอมลูกหน่อยนะคะ ขอหอมลูกด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ น้องบัดดี้มาทักทายนะคะ กับแม่สาวค่ะ พอเนาะ แค่เนี้ย ยังไง ฮะ มันยังไง อยากให้หยอกค่ะ เพิ่นอยากให้หยอกค่ะ เลี้ยงกะฮักตั๊วค่ะ เลี้ยงแล้วกะฮัก ตะกี้มาสิกล้าเข้าใกล้สุนัข ตื่นท้วง เดี๋ยวนี้จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ อ่ะ มา เดี๋ยวนี้ก็เป็นจั่งซี้ละ ก็เป็นจั่งซี้ละ ก็เป็นจั่งซั้นละ พอเนาะ พอนะ พอนะ แน่ พอนะ อ่ะ บายบาย ไหนมือ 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 ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยเป็นกำลังใจที่ดี ฝันนี้ยิ่งใหญ่ ไม่ไกลเกินจริง โอ๊ย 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 ผู้บ่าวหอม โอ๊ย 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 ผู้บ่าวหอม โอ้ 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 ผู้บ่าวหอม ผู้บ่าวหอม เฮาก็จะฟ้าวหอมผู้บ่าวก่อน เพื่อเป็นการบ่เสียเปรียบ